นี่ปลาชะโดตัวนี้ไหม ปลาชะโดตัวนี้โดนโดนพี่น้องโดนโดน อย่าแล่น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  อย่าแล่น สวัสดีครับผมพี่น้องทุกท่านนะครับผมวันนี้เซียนโลพามาอยู่ที่คลองกะข้างนี่คือเก่าแต่มื้อนี้น้ำขึ้นพี่น้องโอ้ยเบิ่ง มารอบนั้นนะน้ำบ่มีเลยมาเบิ่งมารอบนี้พี่น้อง น้ำโคตรหลายเลยครับผมบัดนี้จังซี่มันได้พอได้รุ่นอยู่พี่น้อง ไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราสิย่างเลาะตามคลองนั่นแหละไป หมาบ่มาอีกเรื่องนึงนะพี่น้องแต่ที่แน่ๆมื้อนี้ลมแห้งอีกคือเก่าลมแห้งขนาดเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวรอลุ้นน้ำกันนะพี่น้องเด้อจัดไปครับผม หงายท้องเลยพี่น้อง เหมือนปลาเน่าเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยมันมีอีกตัวนึงนะพี่น้องนะ โอ้ตัวนี้ใส่สวยเลยวะ เข้าจุดพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม แก้วแต้มแรกเอามาแล้วพี่น้องหมานๆครับผมลมก็แห้งพี่น้อง <laughs> หมานแล้วพี่น้องแก้วครับผมเก็บปลากันด้วยพี่น้องนะหมานแล้ว อยู่ข้างปลาพี่น้อง น่าจะโดนครับผม เห็นแต่หงายท้องปะงางเลย น่าเข้าหัวเลยพี่น้องเอ้ย ตัวบ่ค่อยใหญ่มา นี่ครับผมพี่น้อง ปลาเขาเนาะ ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง ไป เดี๋ยวเฮาขยับไปหาหม่องตัวมันใหญ่ ผมสิขึ้นไปข้างบนพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ไป เดี๋ยวย้ายหมายกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวขยับขึ้นไปหาเบิ่ง หาหม่องตัวใหญ่ๆ ครับผม น่าจะโดนพี่น้อง น่าจะโดนครับผม โอ้ พัน เป็นคอเลย โอ้ มันบ่ได้เกาะเนี่ย มันเกาะอันนี้อันเดียว น้อยๆ นึง นี่ โอ้ ถืกไม้พร้อมตัวนี้แหม นี่ ใส่สวยพี่น้อง เก็บปลาครับผมพี่น้อง แก้ว ปลาค่อพี่น้อง ลอย ลอยโขโหลอยู่บักใหญ่เลยวะ โดน บักใหญ่เลยวะ โอ้ เอา ติด ติดอะไรมา สาย PE เราของแท้ เราไม่กลัว ดึงอย่างเดียว โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง ปลาค่อ เกือบโลอยู่เด้อ โอ้ ใส่เกือบโลอยู่พี่น้อง ครับผม แก้วเป็นโลไปแล้ว เพราะว่าแต่เกือบโลแล้วนะพี่น้องเนาะ แก้วครับผม เก็บคือเก่าพี่น้อง เยี่ยม ข้างบนมันชอบมีปลาช่อนครับผม สวัสดีครับผม นานาทุกท่านนะครับผม หลังจากที่เฮาอยู่ข้างล่างนะครับเนาะพี่น้อง เฮาก็ขยับขึ้นมาข้างบนหน่อยนึงครับผม หม่องนี้มันสิเป็นตาดน้ำพี่น้อง หม่องนี้นี่พี่น้อง หม่องนี้มันสิเป็นตาดน้ำ คล้ายๆ หม่องคลองมันคั่นกันระหว่างคลองพี่น้อง ผมว่าน้ำมันตื้นหม่องนี้ ผมว่าปลามันอาจจะขึ้นมาเล่น พวกปลานิล ปลาค่อ ถ้าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ปลานิลพี่น้องนี่สองตัวนี่ โดน ติดไปหมดทุกอย่าง นี่ใส่สวยอยู่เด้อ พอได้ทอดอยู่พี่น้อง แก้วอยู่ครับผม เยี่ยมนะพี่น้องเนาะ เก็บปลาครับผม ปลานิลพี่น้องเนี่ย แต่ตัวบ่ใหญ่วะ แต่ผมเห็นปลาอิหยังหมุนขลวงขลวงอยู่นะ ตัวบักใหญ่เลย ปลาค่อบ่ นี่ปลาชะโดตัวนี้แหม โดน โดน พี่น้อง โดน โดน อย่าแล่น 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 เข้ากลางกระบาลนะพี่น้อง มาเถอะ อย่าแล่น กลางกระบาลพี่น้อง กลางกระบาล กลางกระบาล กลางกระบาลครับผม โอ้ บักใหญ่เลย น้อง เอ้ย เฮ็ดจั่งใดมาโคโลอยู่ นึกว่าปลาค่อใหญ่ โอ้ย มันแล่นบ่ได้แล้ว ลูกดอกไปขัดอันนั้นมัน ใส่สวยอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย แก้วพี่น้อง หมานครับผม ไปพี่น้อง หม่องนี้เฮาได้สองแต้มครับผม ได้ปลานิลตัวหนึ่งกับปลาชะโดตัวหนึ่ง ปลาชะโดก็ประมาณ 3 โลเลยพี่น้อง <laughs> ปลาบ่แล่นเลยแม่ <laughs> ปลาชะโด ยิงถืกจุดมัน ไป เดี๋ยวเฮาย้ายไปอีกทางหน้าพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ไปเจอกันอยู่ข้างหน้าอีกเด้อพี่น้องเด้อ ขยับมาตรงนี้พี่น้อง ลมแฮงบัด ไป อวยกลับบ้านพี่น้อง พุ้นละ เดี๋ยวผมสิเลาะตามคลองนี่ละไปจนฮอดบ้านในบ้านท่าตูมเลยพี่น้องไป เดี๋ยวติดตามผลงานนำกัน เดี๋ยวผมพาเลาะลงไปข้างล่าง ไปพี่น้อง ลมแฮงขนาดครับผม ผมว่ามันบ่คือเลยพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งปลารวมกันนะพี่น้องเด้อว่าเฮามีผลงานจักแต้มนะครับเนาะมื้อนี้ ลมแฮงโพด มาเบิ่งผลงานนำกันครับผมพี่น้อง มื้อนี้กับหมานคือเก่าแหละพี่น้อง ปลาอีหยังวะ มาเบิ่งผลงานนำกันครับผมพี่น้อง ดูผลงานนำกันพี่น้อง <laughs> หมุนเอเล่พี่น้องเอ้ย เสียดายปลาค่อสองโตยิงบ่ถืกพี่น้อง มันไปก่อนละ ยิงบ่ทันมันเนาะ ได้หลายแต้มอยู่พี่น้อง ชะโดหนึ่งครับผม ชะโดแอวส่งเลยผมยิงถืก ปลาค่อสองตัว แล้วก็ปลานิลหกตัวพี่น้อง ปลานิลน้อย ปลานิลบ่ใหญ่ ก็ถือว่าหมานแหละพี่น้องเอ้ย แก้วพี่น้องเบิ่งเนี่ย เยี่ยมพี่น้อง ไป คลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องส่ำนี้เด้อครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม